ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดอนเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสองด้วยความยินดียิ่ง
โรงเรียนบ้านดอนเจริญ ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลพนมไพร อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีเขตพื้นที่บริการสามหมู่บ้านคือ บ้านดอนเจริญ หมู่ที่ สิบสาม บ้านดอนพระจันทร์ หมู่ที่ สิบสี่ บ้านอุดมศิลป์ หมู่ที่ สิบห้า และมีนักเรียนนอกเขตบริการอีกจำนวน แปด คน
ข้อมูลบุคลากร โรงเรียนบ้านดอนเจริญ มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบสอง คน นำโดยท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา นายไสวชานาม
และคุณครูประจำการ สี่ คน ได้แก่ นางสุวรรณาเอราวัณ นางศิริลักษณ์แพงสกล นางสาวสุกัญญาเอราวัณ และนางสาวสรัญรัตน์ศรีชัยวาน พนักงานราชการสองคน ได้แก่ นางพรหมวรมนจตุพันธ์ นางสาวกัลยาณีวงคำจันทร์ ครูอัตราจ้างสามคน ได้แก่ นางจิราพรใจกล้า นายกรกิจมีมาลา นาย SURASIN แววดี ช่างปูนหนึ่งคนได้แก่ นายธนากรสุภาพสุนทร ครูธุรการหนึ่งคนได้แก่
นางสาวอารีรัตน์ปาปโถ
ตราประจำโรงเรียน สีประจำโรงเรียน
ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำหลักสูตรและแผนปฏิบัติการ ร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้เกิดความเหมาะสม มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ที่ชัดเจน ซึ่งเป็นแนวทางในการบริหารจัดการสถานศึกษาและดำเนินงาน วิสัยทัศน์
โรงเรียนบ้านดอนเจริญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนทุกคนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาของชาติ โดยเน้นการใช้เทคโนโลยี การเรียนรู้คู่คุณธรรม บูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่น ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีกระบวนการประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบ พันธกิจ หนึ่ง จัดส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในเขตพื้นที่บริการอย่างทั่วถึง สอง จัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ และเต็มตามศักยภาพ สาม จัดการศึกษาโดยใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาการเรียนการสอน และจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านบริหารการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ ติดตาม การจัดการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ ทำให้การจัดการเรียนรู้ มีความสอดคล้องกับหลักสูตรที่จัดทำขึ้น
จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนบ้านดอนเจริญ จึงได้จัดการเรียนการสอน ตามสถานการณ์และบริบทของชุมชนและโรงเรียน โดยการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand โดยการแจกใบความรู้ ใบงาน แบบฝึกหัด มีการติดต่อสื่อสารผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ของแต่ละรายชั้น มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ในการจัดส่งใบงาน และภาพกิจกรรมขณะเรียน และทบทวนบทเรียนด้วยตนเองที่บ้าน
จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ On Hand เป็นการสร้างสัมพันธภาพอันดี ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ครูผู้ปกครองมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน จนพบปัญหาในการเรียนของผู้เรียน ครูจึงได้นำปัญหารายงานต่อผู้บริหารโรงเรียน หาแนวทางในการพัฒนา ต่อยอด เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนต่อไป
ด้านการบริหารจัดงานทั่วไปของสถานศึกษา การบริหารงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ พัฒนาทรัพยากรบุคคล จัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน
ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ พัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะและคุณลักษณะของบุคคล สำหรับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่น ด้านความรู้ทักษะคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ
ด้านผลงานและกิจกรรมต่างๆ